เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับตู้แยกของ ลูเคียนะ ตู้นี้ก็จะมีลูเคียเป็นหลักเลยมาวันที่ สิบสองเดือนสิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด นะฮะ ก็มาน้อยกว่าตู้ไว้นะ ตู้ไว้อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบ นะ ลูเคีย อืม แล้วก็ตัวร่มตู้อีก สาม ตัวนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด step step แรก หนึ่งร้อยห้าสิบ step สอง สองร้อย นะฮะ จะใช้อยู่ประมาณ อ่า สองพันสองร้อย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิ เออ ใช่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  หนึ่งสองหกเจ็ด สองพันสองร้อย สำหรับ สิบ step นะครับ แต่ถ้า อ่า step ที่ สิบเอ็ด ด้วยก็บวกไปอีก สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าอันนั้นเขาไม่ได้การันตีนะ โอเค มาดูกัน ลูเคียยมทูตสังหารอรัญคาสาย เอส พี สูงถึง แปดร้อยห้าสิบหก เลย ไม้ตายติดแข็งครับ ถ้า สอง เป็น heal หรือว่าเพิ่มเลือดนั่นเอง ลิงก์ลดคุณทำแรง สิบสอง passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง heal หมู่ แล้วก็ไม่ติดแข็งครับ แจกแข็งให้เขาแล้วเราก็ไม่ติดแข็งครับ ability ที่มีโอกาสได้ครับ ขอบเขตแรง ยี่สิบ ครับ ฮิต แรงบวกสอง ติดสถานะบวก ห้า วิครับ เมื่อศัตรูติดแข็ง ความเสียหายทั้งหมดบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิวหมู่แล้วก็ฮิวดีครับ สองอันนี้ควบคู่กันถือว่าดีมาก ฮิวแบบบึ๊บเลือดเลือดกับเต็ม ทะลุกาสีน้ำเงินนะฮะ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ ตัวละครสีเขียวติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ rampage หรือว่าสะสมแต้มครับ ทุกการฆ่ามอนหนึ่งตัวจะบวกไปเลยความเสียหาย สองเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงสุดที่ ห้าสิบ ตัว รวมกันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมปาร์ตี้สีแดงถ้าโจมตี แรง รี skill โอเค รี skill ถ้าโจมตีแดง เอ้ย ถ้าโจมตีแรง ของตัวละครสีแดง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ recharge skill เร็วขึ้น ฮิตแรงบวกสอง ติดสถานะ แปดสิบ แล้วก็ rampage อีก โอ้ อันนี้แรงครับ แรงแรง อารมณ์คล้ายๆป้าฟ้าเลยครับ คุโรสุจิ มายุริส้มครับ ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหาร เอสปาดาสาย เอส พี แปดร้อยห้าสิบสอง ครับ ทางด้านของไม้ตายติดช็อตและพิษครับสำหรับมายุริ แล้วก็ลิงก์ลด cool time แรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทางด้านของ passive ติดช็อตและพิษทุก ห้า วินาทีครับ แจกไปเลยครับ ยืนเฉยๆก็ติดได้ครับ จำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มครับ ถ้าโจมตีแรงหรือว่า skill บวกไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าเลือดลดก็คือจบนะฮะ <laughs> อันนี้เราก็ต้องไปหา หาเก็บเลือดเอานะ ตามด่านถ้าเราเล่นนะ Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายปกติครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill กว้างครับ ความเสียหายถ้าโจมตีแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ ความเสียหายไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาทีครับ ทีมปาร์ตี้เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติความเสียหายทั้งหมดของยมทูตธาตุปัญญาหรือว่าสีส้มบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนกลับและฟื้นฟูครับ ถือว่าดีครับ อันนี้ดีมาก ทะลุกาดบวกมุดดิน พลังกดวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ รวมแล้วแรงนั้นเนี่ยฮิตแรงบวกหนึ่ง พลังวิญญาณ แปดสิบ นะฮะ ติดสถานะ สี่สิบ อ่า ความเสียหายแรง สี่สิบ เลือดเต็ม skill แรง สี่สิบ โอ้ นี่ถ้าบวกกันประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าครบเงื่อนไขนะ เลือดเต็มด้วย ติดสถานะด้วยครับ บวกกันครบเงื่อนไขแรงประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สำหรับมายุริ แต่ถ้าไม่ติดสถานะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่า เป็นตัวสังเวียนครับ ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวกสิบ ได้รับไอเทมเสริมพลังเมื่อเริ่มบวกสอง super armor hit แรงบวกหนึ่ง ต่อไปมาดูทางด้านของคุจิกิรูเคียครับ ตัวนี้ ยมทูตสังหารยมทูตสาย เอส พี แปดร้อยสิบห้า นะ ไอ้ผมแอบตกใจอยู่ ทำไมลูเคียตัวนี้มันถึงมาอยู่ ตัวที่สามแทนที่จะอยู่ตัวที่สี่ ไม่ตายติดช็อตครับ ลิงก์ลดคุณทำแรงสิบสี่ ลิงก์ดีครับ passive ไม่ติดไฟไม่ติดพิษ Ability ถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบ ขอบเขตแรง ยี่สิบ skill กว้างครับ ความเสียหายแรง ยี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ไม่ตาย สี่สิบ ติดสถานะบวกห้าวิ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ยกเลิกการ์ดครับ ลองดูครับ ฮิตแรงบวกหนึ่ง กับความเสียหายแรง ยี่สิบ แรงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ แรงถือว่าน้อยมากๆนะสำหรับลูเคีย ต่อไปเป็น จิโอเวก้าครับ อารันคา สาย เอ ที เค หรือว่า จี ตีปกตินั่นเอง ผู้สังหารมนุษย์ครับ ไม้ตายไม่ติดอะไร ลิงก์ ความเสียหายปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์ถือว่าดีมากครับ passive ครับ ยกเลิกการ์ดครับ ไม่ติดพิษครับ เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน อืม Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายปกติ หกสิบ เลย ฮิตปกติบวกหนึ่งครับ ความเสียหายแรงบวกห้าครับ จำนวนหลบฉุกเฉินบวกสองครับ super armor ครับ barrier ตอนเริ่มบวกสิบครับ โจมตีซ้ำขณะล้มครับ ความเสียหายถ้าโจมตีสีแดง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแบบกิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้เป็นตัวดันกิลอย่างแน่นอนครับ แล้วก็สามารถนำไปเล่นในสังเวียนได้เช่นกันครับ การหลบฉุกเฉินเขาค่อนข้างดีครับ ดันกิลมนุษย์ครับ เล่นสังเวียนได้เพราะว่าเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินแล้วก็หลบฉุกเฉินบวกสองครับ เล่นสังเวียนแบบคล่องเลยแหละสำหรับตัวนี้นะ ถึงจะไม่ใช่ตัวสังเวียนก็ตามนะฮะ ก็จบไปสำหรับสี่ตัว นะฮะ ตัวที่ดีที่สุดก็คือลูเคีย ถ้า ไม่ได้แย่อะไรก็มายุรินะฮะ ตัวที่เหลือก็อย่าไปคาดหวังอะไรจากพวกนี้นะฮะ โอเค ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด สเต็ปนะฮะ ก็อย่าลืมไปเปิดกันสำหรับคนที่เปิดลูเคียแล้วไม่ได้นะ ก็มาแก้ไขในตู้นี้ ผมก็เปิดลูเคียแล้วไม่ได้เช่นกัน แต่ว่าก็ไม่ไม่เอาดีกว่า คิดว่าจะเปิดตู้เบียร์คุยะดีกว่าฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ